สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ มาอัปเดตกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทรัมป์ก็ทำวิดีโอออกมา แล้วก็บอกว่าทางฝ่ายมืดเนี่ยก็ตั้งข้อหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเปิดเผยในวันอังคารนี้ ข้อหาเนี่ยก็เกี่ยวกับเอกสารที่เขาไปค้นที่บ้านมาที่ฟลอริดานะคะ ก็เขาก็ยังไม่เปิดเผยนะคะว่าข้อหาอะไร แต่ก็มี7 7 8ข้อหาอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นหนังนะคะ ฉายหนังเพื่อรอคนตื่นนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะ เมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนะคะ ก็มีไฟไหม้ที่แคนาดานะคะ แคนาดาก็อยู่ทางเหนือของอเมริกาเนาะ แล้วก็ทางตะวันออกเนี่ย ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยมีลมพัดมาทางใต้ ก็เลยทางรัฐทางฝั่งตะวันออกเนี่ยก็มีควันนะคะ แต่ควันเนี่ยมันเป็นสีส้มนะ มืดไปหมดเลยเขาเชื่อว่านะคะมันเป็นสารเคมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มั่นใจว่านะคะนี่ก็เป็นปฏิบัติการของฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะคะ เพราะว่าแผนการที่เขาจะทำให้โอลหม่านเนี่ยมันก็มีการวางแผนมาแล้วตั้งนานนะคะ แล้วทีนี้ทางฝ่ายแสงเนี่ยก็เหมือนกับว่าลดหย่อนนะคะ ลดหย่อนแผนการให้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความปลอดภัย แต่ก็จะมีเป็นการปลุกนะคะ เป็นการกระตุ้นให้คนตื่นเนาะ รู้ว่าสงคราม รู้ว่ามันมีสงครามนะคะ ไม่ใช่ตื่นมาไปทำงานกลับมากินนอนอะไรเงี้ย คือเราจะต้องให้ความสนใจแล้วก็คือแบบอยู่แบบไม่เหมือนเมื่อก่อนว่างั้นเถอะให้ความสนใจ คือคนส่วนใหญ่จะบันเทิงซะมากกว่านะคะบันเทิงดูหนังฟังเพลงละครอะไรเงี้ยเนาะดูกีฬา แล้วก็ไม่สนใจชีวิตที่กำลังมีสงครามนะคะ เพราะว่ามันเป็นสงครามเงียบใช่ไหมคนก็เลยไม่รู้ไม่สนใจเออปล่อยปล่อยอะไรเงี้ยเนาะไม่สนใจศึกษานะคะ ทีนี้แอดนุ้ยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขออนุญาตนะคะFC ที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จะใช้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็จะแนะนำนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ แล้วทีนี้ คือแบบหนังมันจะยาวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะหนักเรื่อยๆ คนรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ นี่ก็คือการสอนนะคะ สอนให้เราอดทน เพราะว่าแอนนุ้ยเนี่ยก็ มีชีวิตที่ ชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือแบบ มีปัญหาที่บ้านนะคะ ซึ่งไม่ได้บอกใคร แล้วทีนี้ ก็อึดอัดนะคะ อดกลั้น เป็นคนที่ว่าอะไรอะ เก็บกด ก็เลย มีจินตนาการว่าเราจะไม่อยากอยู่บ้าน เราจะไม่อยากอยู่ที่ไทยแล้ว เราจะไปที่อื่น ก็จินตนาการนะคะ ทีนี้ คือในช่วงที่อยู่มัธยมต้นเนี่ย ก็ไปไปรษณีย์เนาะ แล้ว ก็เห็นนะคะ เห็นว่าเห็นรูปของประเทศอื่น คือถ้าเราไม่ได้เห็นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นมัน โลกมันกว้างเนาะ เพราะว่าเราอยู่ พ่อแม่ทำไร่ทำนาเนาะ ก็อยู่แต่ไร่แต่นา ไม่มีห้องสมุด โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนบ้านนอกนะคะ โรงเรียนวัด ไม่เคยมีห้องสมุด ไม่เคยเห็นหนังสือเล่มอื่นเลย มีแต่หนังสือที่เขาให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ พอย้ายมา ที่ใหม่นะคะ แล้วทีนี้ก็เหมือนกับ คือ มันกว้างขวางขึ้นนิดนึงว่างั้นเถอะ ตอนเป็นเด็กไม่เคยไปไปรษณีย์เนาะ แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้ว เราก็ได้ไปไปรษณีย์อะไรเงี้ยเนาะส่งของหรือว่ารับของอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้เราก็จินตนาการเฮ้ยเราอยากได้ไปอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ พี่สะใภ้นะคะ พี่สาวของเขา มีสามีคนต่างชาติเนาะ แล้วทีนี้ เขาก็มาติดต่องานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ที่อำเภอแล้ว บ้านก็อยู่ใกล้อำเภอเขาก็เลยแวะมาเยี่ยมเนาะ แล้วทีนี้ เฮ้ยเราก็อยากเรา อยากไปต่างประเทศเนาะอะไรเงี้ยเนาะ คือจินตนาการค่ะ เริ่มมีจินตนาการเนาะ ตรงนี้แหละค่ะ การจินตนาการเนี่ยก็คือ เราส่ง เหมือนกับว่าเราขออะ การจินตนาการก็เหมือนกับว่าเรามีแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรู้เลยเด้อว่า ถ้าเราคิดอะไรเนี่ย แสดงว่าเราขอไปในจักรวาลนะคะ ถ้าเราคิดลบเนี่ย เราก็จะได้สิ่งลบๆ ทีนี้ถ้าเราจินตนาการสิ่งที่เราอยากได้ เราขอไปเนี่ย มันเหมือนว่าเราได้แล้วนะคะ ทีนี้พอจบมหาวิทยาลัยนะคะ แอนนุ้ยก็ มีงาน อะไรอะมีงาน เขาเรียกอะไรนะ จัดนิทรรศการอะไรเงี้ยเนาะกรมแรงงานเขาก็บอกว่ามีงานแม่บ้านที่จะไป ฮ่องกงนะอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ตื่นเต้นก็สมัครไม่คิดว่าจะได้ไปนะคะไปเสร็จแล้วก็มี ไปเจอเพื่อนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะคนฟิลิปปินส์ เขาก็แนะนำได้เรียนภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะชีวิตเรา มัน ถ้าเราจะได้ทำอะไรเราจินตนาการแล้วนะคะจักรวาลก็จะส่งมา อาจจะไม่ได้ส่งมาโดยตรง แต่ เขาจะส่งมาทางอ้อมนะคะ มันอ้อมๆไปอ้อมไปอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เอาไปเอามาก็ได้รู้ได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็น ภาษาอังกฤษที่เรียนในโรงเรียนนะคะไม่ได้อะไรเลยคือแบบเป็นคนที่แบบ หัวสมองไม่ค่อยดีนะคะไม่ชอบเรียน คือทึบมากว่างั้นเถอะจำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยต้องเรียนซ้ำๆซ้ำๆเนาะทีนี้ นี่แหละค่ะทุกอย่างนะคะถ้าเราจินตนาการเนี่ยมันก็จะมานะคะ แล้ว มันเกิดมาอีก ช่วงที่ตอนที่สามีหายป่วยนะคะตรงนี้นะคะ ตอนนั้นไม่รู้นะคะว่าจินตนาการเนี่ยมันคืออะไรแต่มารู้ตอนที่ตอนสามีหายป่วยนี่แหละค่ะแล้วเรียนรู้จากใน YouTube เนี่ยเขาบอก นะคะให้เราคิดให้เราจินตนาการทีนี้ตอนนี้นะคะรู้ก็เลยจินตนาการว่าสามีหายป่วยแล้วเขียนใน สมุดนะคะแล้วเอามาท่อง ทีนี้แอดนุ้ยนะคะก็อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่า ถ้าเราเขียน ในสมุดใช้ปากกาเขียนเนี่ยพลังงานจากการเขียนของเราแล้วก็การอ่านของเราความคิดของเราเนี่ย มันจะ magnify ก็คือมันจะขยายแรงขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำนะคะอยากจะได้ผลก็ต้องทำแบบที่แอดนุ้ยแนะนำนะคะ ที่เอามาเอาภาพของ คำพูดของทรัมป์เนี่ยมาไว้ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ คนเข้าใจนะคะให้ FC เข้าใจนะคะว่าไม่มีความฝันใดที่ใหญ่เกินไปนะคะแอดนุ้ยไม่รู้นะคะว่าความฝันที่จะไปเมืองนอกความฝันที่จะมี มาอยู่ต่างประเทศมีแฟนคนต่างชาติเนี่ย มัน ไม่เคยคิดนะคะว่ามันใหญ่เกินไปคือเราจินตนาการไงคะเราใช้จินตนาการ อย่าเอาข้อแม้ที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ มากักขังเราไว้นะคะ ไม่มีความท้าทายใดที่ยิ่งใหญ่คือยิ่งท้าทายนะคะ ความฝัน ยิ่ง คือยิ่งท้าทายเท่าไหร่ เรายิ่งจะได้ผลลัพธ์ที่อลังการ10เท่านะคะ ถ้ามันหนักเท่าไหร่ มันทรหดเท่าไหร่เนี่ยอย่างตอนนี้นะคะ ความทรหดของสงครามเนี่ย ผลลัพธ์ตอนที่มันจบเนี่ยมันจะอลังการมากนะคะ ถ้ามันท้าทายยิ่ง ยิ่งใหญ่เกิน โทษนะคะ ไม่มีอะไรที่เราต้องการสำหรับอนาคตที่อยู่ไกลเกินเอื้อมไม่มีอะไรเกินเอื้อมนะคะตอนนี้ แอดหนุ่ยนะคะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเกินเอื้อมเลย เราจะคิดอะไรก็ได้ เราต้องมั่นใจตรงนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเราถึง มีคำพูดที่ว่ามั่นใจในแผนนะคะมั่นใจในตัวเราเองจักรวาลเนี่ย ให้เราได้ทุกอย่างนะคะเพียงแต่ให้เราคิดเอา ให้เราเขียนเอาให้เราขอเอานะคะมันอาจจะไม่มาวันนี้นะคะ ถ้ามาวันนี้ก็แย่สิคะเพราะว่า ความที่เราคิดไม่ดีทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันมาปูมเราก็ผงะนะคะ เพราะว่าไอ้การที่เราคิด ท้อถอยกลุ้มเหนื่อย อะไรอ่ะ คืออะไรที่ลบๆอ่ะ มันสะสมไว้นะคะแล้วมันจะมาทีหลัง ไอ้การคิดบวกก็เช่นกันนะคะมันก็สะสมไว้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่แอดนุ้ย คิดอยากจะไปเมืองนอกเนี่ยมันไม่ใช่ คือมันตอนที่อยู่มัธยมต้นนะคะ เริ่มแรกเลย แล้วได้มาตอนที่จบมหาวิทยาลัยนะคิดดูสิคะมันกี่ปีแต่ตอนนั้นเราไม่ได้นับว่ากี่ปีกี่ปีนะคะ มันเป็นโดยอัตโนมัติ เราไม่ได้นับว่ากี่ปี แต่ตอนนี้นะคะพลังงานมันเยอะมากตอนที่แอดนุ้ยขอให้สามีหายป่วยเนี่ย <coughs> ประมาณไม่กี่เดือนนะคะเพราะว่าพลังงานมันเยอะแล้วแล้วเราเขียนนะคะเราเขียนลงไปในสมุด บันทึกเนาะ ตอนนั้นแอดนุ้ยก็แค่คิดนะคะ แต่ถ้าเราเขียนเนี่ยพลังงานมันจะเยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์นะคะก็พูดแบบนี้นะคะ <coughs> โอเคค่ะ ทีนี้มาดูอันนี้นะคะนี่ก็คือ การที่คิดท้อนะคะการที่เราท้อเราบ่นก็คือนี่พลังงานของเรานะคะมันไม่ได้ขยายออกไปในจักรวาลเลยแต่ถ้าเรามีความสุขนะคะเรานุ้ยคิดว่า ถ้าเราไปอยู่เมืองนอกนะเราจะ มันคงจะอลังการพื้นอะไรสวยๆแปลก เพราะว่าตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะไม่ตอนที่เกิดตอนที่ยังเป็นเด็กเนี่ยไม่เคยรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่มีนะคะทีวีก็มี พ่อเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ พ่อก็ฟังวิทยุคิดดูนะคะ ชีวิตตอนเมื่อ ประมาณ 50 ปีที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว มาอ่านอันนี้ให้ฟังนะคะ ขออนุญาตนะคะFC ถ้าเกิดติดตาม YouTube ก็คงจะได้เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วจะบอก คำ แนะนำนะคะว่าเอาไปทำยังไง โอเค ขออนุญาตอ่านนะคะ เพราะว่าเราโพสต์ว่าเกี่ยวกับหนัง เขาจะจับกุมทรัมป์ ตั้งข้อหารอบสองนะคะ คนที่ คอมเมนต์ก็บอกว่านะคะ อเมริกาเป็นการทำ แบบสุภาพบุรุษแฟร์ต้องเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายนะคะ แล้วก็ มีเหตุผล บางครั้งก็อึดอัดและรำคาญ โอเคนะคะคำว่าอึดอัดรำคาญนะคะ คือทรัมป์ แบบคือหนังเรื่องนี้นะคะ เขาสอนให้เราอดทนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงขั้น อัจฉริยะเราจะถึงจะต้องฝึกนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นหนังที่สอนให้เราอดทนนะคะ เราจะต้องอดทนให้เราต้องเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ก็คือเรียนรู้ถึงการอดทน เมื่อไหร่จะจบสักทีแอดนุ้ยจะไม่ถามนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะจบเราตรงนี้เขาสอนเราว่าอะไรนะคะ คง ได้ข้อสรุปอย่างที่แอดว่าตรงนี้อันนี้เขาเข้าใจนะคะ ว่า ดูแลตัวเองทำใจ แล้วก็นั่งสมาธิคือนี่แหละค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก็คือแบบมันอยู่ที่ในจิตของเรานะคะ แต่เราก็ต้องยังวุ่นวายกับการทำมาหากินเพื่อเลี้ยง ตัวเองยังหนีไม่พ้นโลกเก่านะคะ โลกนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปมิติที่ 5 เราก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ แต่อาจจะทำน้อยลง แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องฝึกการที่ทำงาน แล้วก็อยู่ในมิติที่ 3 ที่ 4 อะไรเงี้ย แต่การทำงานนะคะ อย่าให้เป็นภาระ การทำงานก็คือเราจะต้องสนุกไปกับมันด้วย เรามองในสิ่งที่ดีทำงานคืออะไร เรามีเงินใช้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณงานที่มีทำตื่นเช้ามานะคะ ส่วนใหญ่แล้วแอดนุ้ยจะเขียนไว้นะคะเขียนไว้แล้วก็ตอน วัน คือวันก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ อาจจะเอามา ขอบคุณที่มีงานทำนะคะ ขอบคุณที่มีเงินใช้ ขอบคุณเจ้านายอันนี้นะคะ คือนำเขียนไปเลย เขียนเอาไว้ท่องนะคะ ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ เขาชื่ออะไรล่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เขาดีกับเรานะคะ ถึงแม้ว่าคนไหนที่ไม่ดีนะคะ มองหาจุดที่ดีนะคะ คนที่แอดนุ้ยเคยทำงานด้วย เขาเคยพูดมากนะคะ แต่ว่าแอดนุ้ยก็เขาก็มีข้อดีนะคะ ก็เขาชอบเอาอาหารมาแชร์ให้เรากินนะคะ มีผลไม้อะไรเขาก็เอามา เรามองหาสิ่งที่ดี แล้วก็เอามาคิดนะคะ แล้วก็มาชมเขา คือก่อนนอนเนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ย เราคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ นี่แหละค่ะ เราต้องมองหาจุดที่ดีของเหตุการณ์ให้ได้ จุดที่ดีของชีวิตของเราให้ได้ จุดที่ดีของคนที่เราสัมผัสด้วยทุกวันให้ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่างานนั้นไม่ดีนะคะ ให้จินตนาการ คืองานนั้นไม่ดีแล้วไม่ชอบเนี่ย คุณก็ต้องจินตนาการว่า เอ้ย เราจะต้องหางานใหม่ งานอะไรล่ะ ต้องไปเปิดหาดู แสวงหาดู หรือว่าจะทำงานที่บ้าน เปิดธุรกิจของตัวเอง มีหนทางมากมายนะคะ ตอนแรกแอนนุ้ยว่าอาจจะได้กลับบ้านเนี่ย ก็เอ้ย เราก็มองหาวิธีนะคะ ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรากลับบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้ว แต่เราอย่าให้ไฟตรงนั้นมันดับนะคะ เราจะต้องมีการจินตนาการว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ นี่ก็คือการที่เราจินตนาการนะคะ จะต้องมองหาสิ่งที่ดี อย่ามองหาสิ่งที่แต่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าไฟไหม้ที่ คือไฟไหม้ตอนนั้นก็ไฟไหม้ที่แคลิฟอร์เนียเยอะมากนะคะ มันก็มีสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมองหาให้เจอนะ ทีนี้อนุ้ยก็เลยอยากจะแนะนำนะคะว่า ถ้าเราจะทำงานนะคะ ถ้าเรายังทำงานอยู่ก็ต้องอย่าให้เป็นภาระนะคะ เราจะต้องมีความสุขกับการทำงาน จะต้องหาจุดดีให้เจอนะคะ ก็คือเรามีงาน เรามีเงินนะคะ คนที่ไม่มีงานก็เยอะแยะไปนะคะ ถ้ายิ่งเราไม่มีงาน ยิ่งเราจะกลุ้มมากกว่านั้นนะคะ คือมีงานเรามีความสุขนะคะ แล้วก็จัดตาราง ตื่นมาสัก 5 นาทีก่อนเวลาที่จะเคยตื่นนะคะ มานั่งสมาธิ นั่งเงียบๆก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิ นั่งเงียบๆ ฝึกฟังเสียงตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณจักรวาลนะคะ พอนั่งเสร็จแล้วเราก็ขอบคุณจักรวาลที่เรา คือขอบคุณอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณ มองหาสิ่งที่ดีแล้วขอบคุณนิดหน่อย ขอบคุณน้ำที่มีดื่มนะคะ บอกรักน้ำที่เราได้กินนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย 80% นะคะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เป็นน้ำเนาะ คือจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยก็เป็นพลังงานนะคะ อย่างที่คือเหมือนเปรียบเทียบเหมือนน้ำนะคะ ถ้าเรา ต้มน้ำเนี่ย น้ำก็จะระเหยเป็นไอใช่ไหมคะ เราเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เราก็เป็นเหมือนน้ำ น้ำอยู่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเรา คือมันเป็นพลังงานเนาะ มันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ เรามีเวลานะคะ ให้เขียนเตรียมไว้ว่าเขียนใส่กระดาษนะคะ แอนนุ้ยจะเขียนใส่กระดาษนะคะ ตอนที่ สามีขอให้สามีหายป่วยเนี่ย เขียนใส่กระดาษนะคะ เขามีสุขภาพดีนะคะ เขียนชื่อเขามีสุขภาพดี เราอยากได้อะไรให้เขียนนะคะ เราอยากได้งานใหม่ให้เขียนเอา ฉันขอบคุณและซาบซึ้งที่ฉันมีงานจุดจุดจุด ฉันขอบคุณและซาบซึ้งที่ฉันทำเงินได้ดีจุดจุดจุดเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเราอยากมีธุรกิจของตัวเอง ฉันขอบคุณและซาบซึ้งที่ฉันมีธุรกิจของตัวเองทำอะไรอ่ะ เขียนไปนะคะ คือเราต้องแสวงหานะคะ ก่อนที่เราจะมากลุ้มนะคะ ถ้าเราใช้เวลาไปคิดแต่เรื่องกลุ้ม เราก็ไม่มีเวลาที่จะจินตนาการใช่ไหมคะ คือเขียนไว้แล้วก็ใส่กระเป๋านะคะ เพราะว่า <coughs> บางทีถ้าเรายุ่งเนี่ย เราก็จะลืมใช่ไหมคะ ลืมว่าสิ่งดีๆที่เราเขียนไว้เราเอามาอ่านซิ อะไรเงี้ย แล้วก็ ฝึกให้เป็นคนใจเย็นนะคะ ฝึกให้เป็นคนอดทนนี่แหละค่ะ สิ่งที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย พระเจ้าสอนให้เรามีความอดทนนะคะ ให้เราคิด ถ้าเรายังหงุดหงิดอยู่แสดงว่าเรายังไม่เข้าถึงจิตใจของตัวเองนะคะ เราเข้าถึงจิตใจของตัวเอง เราคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราเป็นอย่างนี้ อะไรเงี้ย เราสิ ถ้าเราทำไมเรายังไม่มีความสุข เราต้องมองหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขให้ได้ ก็คืออยู่กับตัวเรานั่นเอง ดู YouTube ช่องอื่นก็ได้นะคะ ดู YouTube ช่องอื่นมีเยอะมากเลยตอนนี้ ตอนนั้นแอนนุยก็แชร์ไปในเฟซเก่านะคะ ก็แชร์ไปนะคะ หลาย YouTube ของจำไม่ได้แล้วค่ะ ลองไปหาดูนะคะ สอนให้เราคิดบวกอ่ะ สอนให้เราพูดคำตอกย้ำอะไรเงี้ย เสิร์ชหาดูนะคะ ตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ก็ต้อง จัดตารางเวลานะคะ สัก3 นาทีนั่งเงียบๆค่ะ นั่งเงียบๆพอนั่งเงียบๆเสร็จแล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะ ขอบคุณอะไรต่ออะไรที่เราทำให้เรามีความสุขวันนี้ ตั้งแต่เช้าจดเย็นอะไรบ้างที่ทำให้เรามีความสุขนะคะนี่ก็คือการทบทวนแต่ละวัน ไอ้การที่เรา มีความคิด ขอบคุณขอบคุณและซาบซึ้ง สิ่งที่เราทำสิ่งที่จักรวาลให้เรามานี่แหละค่ะนี่คือการกตัญญูต่อจักรวาลนะคะแล้วก็ เนี่ยไอความคิดเนี้ยจะส่งก้องกังวานไปทั่วจักรวาลแล้วก็ มันก็จะก้องกลับมาหาเราอีกในไม่ช้านะคะต้องทำทุกวันนะคะทำให้เป็นนิสัย เสร็จแล้ว ก่อนที่เราคือเสร็จแล้วเราก็จะเข้านอนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะผล็อยหลับนะคะให้จินตนาการนะคะ จินตนาการอันนี้ต้องเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะคะจินตนาการว่าเรา อะไรอ่ะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่คุณฝันว่าอะไรอ่ะฝันอยากจะได้อะไรฝันอยากจะมีบ้านไหมฝันอยากจะมีรถ ฝันอยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย ฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ฝัน จินตนาการนะคะฝึกจินตนาการตรงนี้นะคะ ทุกคนน่ะไม่ค่อยจะมีนะคะคนไทยยิ่งคนไทยไม่ค่อยมีเลยอันนุ้ยก็ไม่เคยมีนะคะแต่ตอนนี้เราฝึกนะคะเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือทุกอย่างที่ทำให้เรามีความสุขนะคะพลังงานจะ ขยายไปทั่วจักรวาลเสร็จแล้วมันก็จะกลับมานะคะโอเคค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็อดทน รักคนอื่นรักตัวเราก่อนดูแลตัวเราก่อนแล้วค่อยดูแลคนอื่นนะคะสวัสดีค่ะ